โอ้ยวันนี้เบื่อว่ะ อากาศแม่งมัวมัวว่ะ อยากแบบเจ็บตัวมีวะแถวเนี้ยอยากได้แบบสองคนเสียบอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรดีวะ เฮ้ย ไปสักดีวะ เนื้อที่มันเหลือไง ดูดิ ไปสักดีวะ เฮ้ยนี่ร้านสักปะ แถวนี้มีเหล็กคมๆปะ
เหล็กคมๆไม่มี มีแต่เขียงคมๆได้ปะล่ะ
อ่ะได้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 อืมไม่มีตัวเจ็บๆเลยวะ
พี่ทำไมแม่งซาเวียจังวะพี่
เองจะสักรูปอะไรอ่ะ มีอะไรชอบชอบมาหรือยังจะอยากได้ลายอะไรแล้วบอกพี่ได้
อยากได้แบบหน้าเสือดุๆอ่ะได้อะ แบบว่าตรงแขนนะอะไรเงี้ยแบบประมาณฝ่ามืออ่ะ หึ มีปะ
ได้ ได้ได้เดี๋ยวพี่สั่งให้เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวพี่เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง ขา มึงว่ามันดีดป่ะวะ
น่าใช่พี่แม่งเมาอะไรมาไม่รู้น่าช้อนสักทีนะพี่
แสง เด็กบ้านไหนวะ
นั่นดิกระท่อมถูกกฎหมายเลยสงสัยเมาใบกระท่อม
ท่อมถูกกฎหมายแล้ว เด็กเดี๋ยวนี้ดีดกันหมดแล้ว จับแม่ง
จับพี่ต้องจับ
เอานะ จะเริ่มแล้วนะเสือดุดุใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้
เฮ้ยพี่ขอเส้นแบบคมๆอ่ะนะแบบเฟี้ยวๆหน่อยเข้าใจนะ โอเค
เฮ้ยน้องไหวปะเนี่ย
ไหวพี่ไหว แบบอยากเจ็บตัวไง เฮ้ยพี่ ค่อยๆสักนะ ไม่เอาเจ็บเข้าใจปะไม่เอาเจ็บค่อยๆสักได้ยินนะ
ได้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 
เฮ้ยพี่สีอะขอเข้มๆเข้าใจปะเอาไปโชว์สาวไม่เอาซีดสีอะนะได้ยินเนี่ยอย่ากระโปเดเข้าใจอยู่เนี่ย
ได้ได้ ได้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  เสร็จแล้วเนาะเสือดุดุ
เฮ้ยพี่สักอะไรให้ผมเนี่ย
อืมก็มึงกวน นี่แหละพูดมากถามกูเยอะปกติกูจะคิดถูกกว่านี้ด้วยมึงกวนส้นตีนไงแปดพันกูคิดมึงเลยจ่ายกูด้วย เป็นไงเป็นไงล่ะเหล็กคมๆอยากได้เหล็กคมๆเหรอเสือดุดุเป็นยังไง เฮ้ย นี่นะครับก่อนสักก็คิดดีๆ ว่าเราจะสักลายอะไรคุยกับช่างให้เรียบร้อยนะครับช่างก็ใจดีลูกค้าก็สุภาพ เราไม่ดื่มไม่ดีดไม่อะไรมาครับเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ดีดแบบนี้เราจะไม่ดีดแบบนี้ พวกเราปลอดสารพิษ
เอายัง
สวัสดีครับ
อะ
ขอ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 
ขออะไรขออะไรขออีกเหรอขออีกเหรอขออีกเหรอ
ขอ ขอโทษขอขอโทษ
ขออะไรนะ
กูขอโทษ
โอเค เจ็บไหมนะเจ็บไหมนะเจ็บไหมนะ
โอ้ยเจ็บจริง
จริง
โอเค